สวัสดีครับวันนี้นะครับมาออก safety ขับขี่ปลอดภัยที่โรงเรียนบ้านเขาตะแบกนะครับบ่อวินชลบุรีไปชมภาพบรรยากาศด้านในดีกว่าครับผมไปฮะ ครับแล้วตอนนี้นะครับผมน้องๆชั้นประถมนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะฝึกอบรมแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศความมันกันวันนี้มีทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติด้วย
ฟังนะ
ไปฮะ
นั่งตรงครับแล้วก็บีบเบรกด้วยเพราะเพื่อป้องกันการลื่นไถลใกล้ฮะมองไกล เขานะครับจะเลี้ยวซ้ายก็ติดเข่าซ้ายจะเลี้ยวขวาก็ติดเข่าขวาอย่าไปจี้เร็วบางคนครับเป็นโรคบ้าจี้ฮะ
และตรงนี้นะครับเป็นช่วงภาคปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ
ที่มีหมวกกันน็อกจักรยานมา มองหลังด้านขวา ปัดไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ที่มาสาธิตให้เราดูก่อนเพราะพวกนี้ ค่อยๆหย่อนครับสายตามองกว้างเมื่อถึงระยะเบรกนะ ครับก็จะแจ้งตำรวจก่อน ที่มือเท่านั้นเอง ไปครับ อันสองพร้อมยังวางมือดีๆชุดที่สี่นะครับที่หลังนะที่สุดท้ายนะ
ข้างหลังถนัดไหมคะคุณการคะ
สามโรงเรียนบ้านเขาตะแบก